อันนี้อันยองนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะเราก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อในเรื่องของบท quest นะคะ เทพเจ้าบทที่ 2 ฉากที่2นั่นเองค่ะทุกคน กว่าจะปลดได้ก็ต้องไปทำ quest อายากะมาก่อนนะคะ กับ quest ของยูอิมิยะมาเนาะเพื่อที่จะปลดบทที่ 2 ฉากที่ 2 มานั่นเองนะคะ ก็ในการทำคลิปก็จะแบ่งออกเป็น part ๆเหมือนเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปเนาะแล้วก็ง่ายต่อการรับชมนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าเนาะว่า quest เทพเจ้านะคะบทที่2ฉากที่2นี้จะมีเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะคะ อะไรนะไร้พะวงปลดคะนึงหรอ การพิพากษาท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง ไปที่โรงน้ำชานะคะ ในโรงน้ำชาที่ว่างเปล่าไร้ซึ่งผู้คนนะคะ ทาโรมารุเห่าอย่างกระวนกระวายคล้ายกับว่าจะเป็นรางร้ายที่อะไรนะท่วมท้นอยู่ในใจของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
어? 이상하 네.
โอ้
오늘 은 왜 이 렇게 조용하지?
แปลกจริง วันนี้ทำไมเงียบจัง
평소 랑 완전 딴판이야.
ไม่เห็นเหมือนทุกทีเลย อุ้ยห้องอุ้ยน่ารัก
으이, 설마 또 토마가 짜고 치는 건가?
อย่าบอกนะว่าเป็น การแสดงนั้นอีกแล้ว
토마!
โทมา โทมา อ้าว
이봐, 숨지 말고 나 와.
เฮ้ไม่ต้องหลบอีกแล้ว ฉันเห็นเธอแล้วล่ะ
다 봤 어. 에?
เอ๊ะ
아무 반응도 없잖 아.
ไม่มีใครตอบแล้ว
토마가 어디로 갔 지?
ไปไหนแล้วนะ
에? 평 소엔 얌전하던 타로마루가
เอ๊ะ ทาโรมารุที่ปกติแล้วเรียบร้อยขนาดนั้น
오늘은 좀 이 상하네.
วันนี้ดูท่าทางหงุดหงิดจังเลยนะ อายากะ
두 분 토마를 보셨나 요?
ทั้งสองคนเคยเห็นโทมะบ้างไหม ไม่รู้ค่ะ หนูก็ไม่เห็น
아 야카랑 같이 있는 줄 알았 는데
พวกเราก็คิดว่าเขาอยู่กับเธอซะอีก
설마 무 슨 일 생겼 나?
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ
큰일이에요.
แย่แล้ว
오면서 토마 가 텐료 공행 사 람한테 잡혀 갔다는 소리를 들었어요.
ตอนที่ฉันกำลังมาที่นี่ได้ยินว่าโทมะถูกคนของสำนัก อันนี้จับตัวไปนะคะสำนักงานนี่
전 소식이 진짜인지 판단할 방법이 없어
ฉันไม่แน่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ก็เลยรีบมาเพื่อที่นี่เพื่อยืนยัน
이곳에 확인 하러 온 거 고요.
แต่ถ้าหากโทมะไม่ปรากฏตัวที่นี่
토마가 약속 시간에 오지 않았다 는 건 그 소식 이
ซึ่งเป็นสถานที่นัดหมายก็แสดงว่ามีโอกาสที่ข่าวลือนั้นจะเป็นจริง
사실이 라는 뜻 이네요. 라이덴 쇼군이 천수백 안 신상 앞에 서
โชกุนไรเดน จะจัดการพิธีล่า vision ในการล่า vision อันที่ร้อย
100번째 신의 눈 의 수환 의식 을 거행 할 거예 요.
ที่ด้านหน้าของ Staff of the Omnipotent God นะคะ
그리고 신의 눈을 가 진 그 100번째 사람 은
แต่ผู้ครอบครอง vision อันที่ร้อยก็คงจะต้องถูก
공개 적으로 신의 눈을 몰수당하는데
นักล่า vision เปิดเผยฉันกลัวว่านั่นก็คือโทมะ
그게 아마 토마 같 아요.
อ้าว ไม่ใช่เก็บแค่สายฟ้าหรอ ธาตุอื่นก็เก็บหมดเลยหรอ
설마 토마가 전에 들었다던 텐녀 봉행 에서 준비 중이라는 의식 이 수 환 의 식인 거 야?
หรือว่าวิธีการที่สำนักงาน กำลังเตรียม การที่โทมะได้ยินมาก็คือวิธีการล่า vision ที่จัดขึ้นสำหรับเขา
그런 것 같아요.쇼 군님 과 텐녀봉행 사람들 은
ก็คงใช่ ก็คงจะใช่คนของโชกุนของสำนักงาน
100번째 신의 눈 의 수환 의 식으로
น่าจะกำลังเตรียมวิธี
반 수령 의 단계 적인 성과 를 증명할 생각인가 봐 요.
ล่า vision ในการล่า vision อันที่100อยู่เพื่อพิสูจน์ ผลลัพธ์ในระดับหนึ่งของการคำสั่งล่า vision
안 돼. 토마를 구해야 해 요.
ไม่ได้การล่ะ ฉันต้องไปช่วยเขานะคะ งงนะคะ แต่องค์หญิงกระเรียนขาวแห่งตัวแทนของสำนักยาชิโร่นะ
그래! 네가 직 접 가면 야시로 봉행이 라이 덴 쇼군 의 적이 라는 얘기가 되는 걸.
นั่นสิ ถ้าเธอไปด้วยตัวเองแล้วก็นั่นหมายความว่าแสดงถึง ตัวเป็นศัตรูกับโชกุนไรเดนในฐานะของยาชิโร่ไม่ใช่หรอ
대놓고 라이덴 쇼군에게 저 항했 다간 야시로 봉행 사람들 까지 말 려들 거 야.
หากต่อต้าน โชกุนไรเดนอย่างโจ่งแจ้งแล้วก็ พวกคนอื่นๆทั่วไปในสำนักยาชิโร่ก็จะลำบากไปด้วยนะ
어쩔 수 없죠.
นั่นเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้
시간이 얼 마 없어 요.의식이 곧 시작 된다고 요.
ตอนนี้ไม่มีเวลาและพิธีกรรมกำลังเริ่มแล้ว
이 대로 토마를 포기할 순 없어 요.
ฉันจะทอดทิ้งโทมัส ไปทั้งอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ
토마는 제 친구예 요.
เขาเป็นเพื่อนของฉัน
얼마 전까지 만 해 도 우 린 함 께.
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่นาน พวกเราเพิ่งจะอยู่ด้วยกันแท้ๆไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันตลอดเลยหรอเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนของแต่เขาก็เป็นเพื่อนของฉันเหมือนกันฉันจะไปช่วยเขาเอง
하지만
แต่ว่าเธอเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่ว่าเหลือเวลาไม่มากแล้ว
네, 그럼 전
ฉันจะรอ
무사히 돌아오 시 길 기 다 릴게 요.
พวกเธอกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ
걱정 마, 아야카. 친 구의 목숨 이 달렸으니 까 절대 실 수하지 않 을 거야.
วางใจเธอะอายากะ เรื่องนี้เกี่ยวพันกับชีวิตของเพื่อนนะพวกเราไม่มีทางพลาดแน่ มาแล้วนะคะทุกคน cutscene ธาตุไฟก็ล่าอย่างนั้นหรอไม่น่าเชื่อ อุ้ยเรามีสายฟ้าแต่เมื่อไหร่ ไม่เห็นมีฉากได้สายฟ้าออกมาเลย
신의 눈 없이도
ยังเคลื่อนไหวพลังธาตุได้โดยไม่ต้องใช้ vision
원소의 힘을 사 용하다 니. 넌
เธอ
예외구나.
คือข้อยกเว้นสินะ
예외는
ข้อยกเว้นคือศัตรูของความเป็นนิรันดร์
영원의 적.
คนอะไรเก็บดาบไว้ในตัววะ
널 신상 에 묻겠 다.
ฉัน จะฝังเธอไว้ในรูปปั้นเทพเจ้า เปิดมิติได้ด้วยหนึ่ง กูทำดีมาก กูชอบมากเลยอ่ะ เหมือนองค์เมลเลยอ่ะ เหมือนที่กันมานะเลย เออเส ก็สวยอยู่นะใช้หอกอ่ะ ตื่นสิ รีบตื่นเร็วเข้า
일어나! 빨리!
ไปลี มันเป็นมันน่ารักจังเลยอ่ะ เหมือนชายเลย เอาวิชั่นคืนแล้วเหรอเร็วจังเลยโทมะ
쇼군, 방 금 그자는
เอา ชกุลเจ้าเมื่อกี้
그를 안 수령에 올려 라.
จับเขาซะด้วยคำสั่งราวิชั่น
다음 에 볼 땐 한 번 더 베어주 마.
ครั้งต่อไปที่พบกันฉันจะไม่ฟันแค่ครั้งเดียวแน่
왜 여기서 멈춰?
อุ๊ย ดีมากทุกคนไรเดน อยากปวดนางเลยอะทำไมถึงมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะ
잊었어? 이 근처에 선 코 모레 차 집에 숨는 게 제일 안전하다 고.
เธอลืมแล้วเหรอเนี่ยสำหรับ ฉันแล้วการหลบหนีอยู่ในโรงน้ำชาเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในย่านนี้แล้วล่ะ
난 한동안 여기서 못 나올 것 같으 니
ในช่วงเวลาแบบนี้ฉันคงไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้เรื่องหลังจากนี้
나머 지는 너희 한테 맡길게.
ก็คงต้องส่งต่อให้พวกเธอจัดการแล้วล่ะ อุ๊ยพวกเราต้องทำยังไงล่ะ
타타라스나에 가서 저항군을 찾아.
ไปหากองทัพต่อต้านที่ อะไรนะ ทาท่าราซูนะทาทาราซูนะ
이변이 없는 한 막부군이 곧 우릴 지 명수배 할 거야.
หากไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็อีกเดี๋ยวทางกองทัพแห่งโชกุนก็คงออกคำสั่งราวิชั่น
우릴 걷어줄 세 력은 많지 않 지만 저항군은 예외 지.
ตามล่าพวกเราส่วนคนที่จะยอมให้การสนับสนุนของพวกเราก็เหลือไม่มากแล้วแต่กองทัพต่อต้านน่าจะเป็นข้อยกเว้นอู้นี่ใกล้ไคลแม็กซ์แล้วหรอแรงเหมือนกันนะ
그때 아야카가 말했던 그
ฉันจำได้ว่าอายากะเคยบอกว่า
사 노궁 조직 말이 야?
นั่นเป็นกลุ่มของ
안수 령에 대항한다는 그 조직!
เซนโนโมมิยะนี่ กลุ่มคนที่ต่อต้านคำสั่งราวิชั่นพวกนั้น
맞아.처음엔 와타츠미 섬 의 아나 이토가미 무녀
ถูกต้อง แรกเริ่ม เซนโก
산고 노미야 코코미에 의해 결성 됐지만 지금 은 부하 고로가 이끌며
โนมิยะ โคโคมิผู้นำมิโกะคนปัจจุบันของเกาะ
막 부군과 교전 중이지.
วาตาซึมิ เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นตอนนี้กำลังปะทะกับ กองทัพแห่งโชกุนภายใต้การนำของ อะไรนะโกรอสอันนี้ธนูดินน่ะเหรอ
사실 우리 야시로 동행과 저항 군은 왕래가 드 물어.
อย่างไรก็ตามสำนักยาชิโร่ กับการต่อต้าน
양측 모 두 서로 를 신뢰하지 않거든.
ไม่ ได้ใกล้ชิดกันขนาดนั้นทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเชื่อใจกันได้
하지만 너흰 달라. 저 항군이 너희를 거절할 이유는 없을 거 야.
แต่กับ พวกเธอไม่เหมือนกันจากที่ฉันดูแล้วกองทัพต่อต้านน่าจะไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธพวกเธอ
유일한 리스크 라면 저항군의 정확한 위치를 모르기 때 문에 너희가 직접 알아 내야 한 다는 거?
อันตราย เพียงอย่างเดียวคือตอนนี้ เราไม่รู้ ถึงตำแหน่งที่ชัดเจนของกองทัพต่อต้าน พวกเธอต้องคอยหาข้อมูลเอาระหว่างทางนะ
가면서 막부분의 영 지를 지 나쳐야 할 수도 있으니 조심해.
ในระหว่างนี้อาจจะต้อง ผ่านเขตแดนของกองทัพแห่งโชกุนต้องระมัดระวังให้มากคุณก็ด้วยนะคะ
안심해. 내가 숨는 데는 일가견이 있거든.
สบายใจได้เลยฉันเองก็ พอมีความสามารถในการซ่อนตัวอยู่บ้าง
쉽게 발각 되지 않을 거 야.
ไม่มีทางถูกพวกนั้นจับได้ง่ายแน่นอนอ่ะเมื่อกี้ก็โดนจับไปแล้วหนึ่งแมตช์หวาน
시간을 더 끌었다간 펜유공 행 사람들이 찾아올 거야.
ๆถ้ายืดยื้อต่อไปคนของสำนักงานคงจะต้องเจอตัวแน่ๆ
우리도 빨리 출발하자.
พวกเรารีบไปกันเถอะ
<laughs> 그거 들었어?
ได้ข่าวไหม
수배자 명단 에 두 사람도 추가된 모양 이야.
ดูเหมือนว่า รายชื่อของผู้ถูกล่าจะเพิ่มขึ้นมา 2 คนนะ
위 에서 중 점적으로 지켜보라더 라.
เห็นบอกว่าให้ตั้งใจดูเป็นพิเศษด้วย
지금 우리 주력 부대는 다 전선에서 싸우고 있는데 어떻게 중점 적으로 지켜 봐?
แต่ตอนนี้กำลังหลักของเรา
이 따 순찰할 때 나 둘러보 자고.
ต่างก็ต่อสู้อยู่แนวหน้า ตั้งใจดูเป็นพิเศษได้ยังไงไหว เดี๋ยวตอนลาดตระเวนรอบต่อไปพวกเราก็คอยจับตาดูหน่อยก็เท่านั้นแหละ วิทำไมทหารเมืองนี้ใช้หอกอ่ะไม่ใช่ดาบหรอหน่อยเนี่ย เมืองญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ
전선 상황은 어떠려나.
ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่แนวหน้าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
저번에 듣기 론
มีกลุ่มคนแนวหน้าหรอ
저 항군이 우리 때문 에
ครั้งที่แล้วได้ข่าวว่ากองทัพต่อต้านพวกเรา
무상 도의 협 곡 북서 쪽까지 밀려 났다던데
ถูกพวกเราบีบไปยังฝั่งตะวันตกของ
과연 사실 일지.
มูโซจิอะไรสักอย่างเนี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่า
아 닐걸. 무 상도의 협곡이라 면 저항군 최후방이나 마찬가지인데
ไม่จริงหรอกมั้ง ที่นั่นนะอยู่ใกล้กับ
우리가 우세이긴 해도 그 정 도는 아닐걸.
อะไรนะ แบ็คใหญ่ของกองทัพต่อต้านมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็กำลังได้เปรียบอยู่แต่ว่าพวกเขาคงไม่ได้แย่ขนาดนั้น
모르겠다.
ไม่สนใจละ
우린 순 찰병으로서 할 일이나 하 자고.
เพราะเราแค่รับผิดชอบลาดตระเวนทำงานของตัวเองให้ดีก็พอแล้วล่ะ
맞는 말이야.
จะว่าไปก็จริงนะ
아유, 일 하 자.
ทำงาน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  ซามูไรแห่งโชกุนซามูไรใช้หอกเหรอเลิศ
무상도의 협곡 북서 쪽.
ฝั่งตะวันตกเหรอ
저항군 후방 이 그 쪽이었구 나.
ที่แท้ฐานหลักของกองทัพต่อต้านก็อยู่ที่นั่นนี่เองแต่ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
그래도 혹시 모르니까 정보를 더 찾아보 자.
เนี่ยพวกเราก็ลองนำสู่ข้อมูลต่อไปอีกหน่อยละกัน <coughs>
우연이군. 당신도 도망 나온 건 가?
บังเอิญจริงๆนายก็หนีออกมาเหมือนกันเหรอ
맞아. 당신은 어디로 갈 생각이지?
ใช่นายวางแผนว่าจะไปที่ไหนต่อล่ะ
먼저 희귀마을에 가보려고. 소문이 안 좋긴 해 도 전 장보단 낫겠지.
สคาโมโตะ ก่อนอื่นก็อยากจะไปดูที่หน้าหมู่บ้านของฮากิก่อนแม้ว่าข่าวลือที่ไม่ได้แต่ก็คงยังดีกว่าอยู่ในสนามรบแล้วนะ
그쪽은?
นายล่ะ
말도 마. 나즈치 해안 에서 잠깐 쉬다 왔는 데
ฮิจิคิชิโร่อันนี้คนช่างเรือเหรอ
거긴 이미 난리야.
ฉันไม่อยากจะพูดนะแต่เดิมฉันพักอยู่ที่หาด นาซูชิช่วงหนึ่งที่นั่นวุ่นวายเป็นบ้านเลย
요즘 저항 군의 작 전이 순탄 치 못한 건 아무래도 정면으로 싸울 병력이 막부 군에 비해 부족 한 탓이겠 지.
ช่วงนี้กองทัพต่อต้าน ทำศึก ไม่ค่อยราบรื่นหลักๆก็คือ กำลังรบในสนามรบอ่อนแอมากเกินไปยากที่จะเผชิญหน้ากับกองทัพแห่งโชกุนได้
원래 더 앞으로 갔어야 했는 데 저 항군이 두 번이나 져서 후 퇴 하는 바람 에 나즈치 해 안까지 갔 다니 까.
จริงๆแล้วแต่เดิมแนวหน้าควรจะ เข้าไปใกล้อีกหน่อยแต่ว่ากองทัพต่อต้านกลับมาถอยติดต่อกันถึง2 ครั้งจนมาถึงที่หาด นาชูชิแล้วนะคะ
어찌나 위험하든 지 거기서 막 도망쳐 나오 는 길이 야.
ฉันเพิ่งหนีออกมาได้จากที่นั่นอันตรายสุดๆเลยล่ะ ท่ามกลางความวุ่นวาย
혼 란 속에 선 누가 누군지도 모르 니
ไม่มีใครรู้จัก
마주쳤다 하면 무기를 들고 보는 데
กับใครพอเห็นหน้าก็
무서워서 짐 도 내팽개 치고 여기 까지 도망와 버 렸어.
ชักอาวุธเข้าใส่กันฉันกลัว ซะจนทิ้งสัมภาระไปเลยจากนั้นก็หนีมาตลอดจนถึงที่นี่นี่แหละ
우린 계속 달려야 해.
ฉันคิดว่าคนต้องหนีต่อไปแต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
상황이 또 어떻게 변할지 모르 니 멀리 도망갈 수록 좋다고.
หนีให้ไกลยิ่งดี
내 생각도 같아.
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
차라리 같이 가 는 게 어떤 가?
ฉันคิดว่าเราน่าจะไปด้วยกันนะจะได้
혼자보단 낫잖아.
ช่วยเหลือกันได้
나즈치 해안.
หากนาชิจิเหรอ
듣자 하 니 저항군과 막부군 이 저기 서 싸우고 있나 본 데
ฟังจากพวกเขาแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้กองทัพ
가보 자.
ต่อต้านกำลังต่อสู้กับกองทัพแห่งโชกุนอยู่ที่นั่นพวกเราไปดูกันเถอะ
살았다. 아, 이대 로 죽는 줄 알 았 어.
โอ้ รอดตายแล้ว ฉันคิดว่าตัวเองจะต้องตายจริงๆแล้วซะอีก
도와줘서 고마워.
ขอบใจพวกเธอที่ช่วยนะ
난 저항 군 객가지 소대 태 페 야.
ฉันชื่อแท็ปเปอร์แท็ปปี้เหรอเป็นสมาชิกของอะไรนะโกแพนตูเหรอแห่งกองทัพต่อต้านฮะ
전선으로 배치돼서 공을 세 울 수 있 을 줄 알았 는 데
เพิ่งถูกจะย้ายมาที่แนวหน้าทีแรกคิดว่าจะได้
시 작부터 <laughs> 우스운 모습을 보였 네.
หน้าซะหน่อยคิดไม่ถึงเลยว่าจะทำไม่สำเร็จทำให้พวกเธอต้องมาเห็นหน้าเห็นฉันในสภาพแบบนี้ซะได้
옷차림을 보 니
จริงสิดูจากการแต่งตัวของพวกเธอแล้ว
너흰 저 항군 같 진 않은데
ไม่เห็นเหมือนกองทัพต่อต้านเลย
저항군에 들어오려고?
พวกเธอจะมาเข้าร่วมกันกองทัพต่อต้านหรอเออใช่แล้วค่ะ
잘 됐다. 며칠 전에 고로님께서 일손이 부 족하다고 하셨 거 든.
เยี่ยมเลยเมื่อหลายวันก่อนก็ได้ยินท่าน
정말 다행이야.
บ่นว่าช่วงนี้คนไม่พอแบบนี้ก็ช่วยได้มากเลยล่ะ
저항군 군영까지 데려다 줄게.
อ้าว
하지 만 그 전 에
หมาธนูนี่เป็นนี่หรอ
저항군의 현재 상황부 터 설명하 지.
ฉันจะพาพวกเธอไปที่กองทัพต่อต้านเองแต่ว่าก่อนที่จะไปฉันจะเล่าสถานการณ์ปัจจุบันของกองทัพต่อต้านให้พวกเธอฟังนะ
너희도 봤다시피 우리 저항군 은
อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละกองทัพต่อต้านของพวกเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบในสนามรบมาโดยตลอด
전장에 서 계속 열 세에 몰렸 어. 막부군은 영원을 지키는 걸 목표로 하고 있고
กองทัพแห่งโชกุนที่ยึดมั่นเอาความเป็นนิรันดร์เป็นเป้า
텐요 봉행 의 대장 쿠 조 사라 까지 있어서 아주 막강 해.
และยังมีอะไรนะ คูจูซากะจากสำนักงานเป็นผู้นำแข็งแกร่งมากจริงๆส่วนทางเราเป็นเพราะคำสั่งล่า vision
우리 쪽은 안수령 때문에 신의 눈이 있는 사 람이 아주 적은 상황 이지.
เลยทำให้เหลือคนที่ครอบครอง vision อยู่น้อยมากๆตอนนี้ยังพอต่อต้านแรงกดดันไว้ได้อยู่
그래도 아직까진 상고 노미야님 의 각종 묘 책과 고로님이 이 끄는 저 항군 전사 들이 용맹하 게 싸워주고 있어서 버틸만 하지 만.
ด้านหนึ่งก็อาศัยแผนการอันยับยลของท่าน เซนโกโมมิยะส่วนอีกด้านหนึ่งก็อาศัยการต่อสู้อย่างกล้าหาญของท่านโกโร่และเหล่านักรบแห่งกองทัพต่อต้าน
아,
แต่หากว่าฉันมี vision ก็คงจะดีนะสิเมื่อมี vision แล้วก็จะสามารถแบ่งเบาภาระของท่าน
나도 신의 눈이 있었으 면 좋겠 어. 그럼 상고노 미아님과 고로님의 부 담을 덜어드 리고
เซนโกโมมิยะ
전장에 서 큰 공도 세울 수 있을 텐데.
กับท่านโกโร่ได้อีกทั้งยังสามารถสร้างความสำเร็จในสนามรบได้อีกด้วย
참, 방금 원 소의 힘을 사용하 던데
จริง เมื่อกี้เห็นเธอใช้พลังงานธาตุ
너도 신의 눈이 있는 거 야?
เธอเองก็มี vision เหมือนกันเหรออ๋อเปล่าค่ะ
얜 특별해. 신 의 눈 없이도 원소 의 힘을 사용 할 수 있거 든.
สำหรับเขาแล้วก็เป็นกรณีพิเศษนะ ไม่จำเป็นต้องมี vision ก็สามารถใช้ธาตุได้ไหน
진짜?대 단한 걸?
จริงจ๊ะ จริงเหรอเนี่ย
그럼 안수령이 너한텐 전혀 효력 이 없다는 거 잖아.
นี่มันสุดยอดเกินไปแล้วนะ แบบนี้ก็เท่ากับว่าคำสั่งล่า vision ไม่มีผลกับเธอเลยงั้นหรอ
널 고로님께 추천해드려 도 될까?
งั้นก็
고로 님도 분 명 기쁘게 맞아주 실 거야.
ขอให้ฉันแนะนำท่านโกโร่ให้เธอรู้จักเถอะท่านโกโร่น่ะต้องยอมรับเธออย่างมากแน่
그럼 나도 큰일을 한 셈이 겠지.
ๆแบบนี้ก็เหมือนกับฉันกำลังทำการใหญ่อยู่แล้วนะ
물 론 너 처 럼 막부무사 몇 명쯤은 거뜬히 쓰러뜨리 고
ถึงแม้ว่าฉันจะอยาก ที่จะเป็นเหมือนกับเธอที่จะสามารถทำให้พวกชาวกุลอะไรนะพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายและสร้างผลงานได้ด้วยดาบที่อยู่ในมือนะคะ
검으로 공 을 세 우는 게 더 좋지만 말이야. 암튼 시간이 없어. 바로 출발하 자.
อย่ามัวชักช้ากันเลย พวกเรารีบเดินทางกันเลยดีกว่า
사건의 전말은 이래요, 고로님.
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละท่านโกโร่นะคะ
제 가 막부무사한테 둘 러싸여 있는 데 두 사람이 절 구해줬 죠.
โกโรโกรุนะคะ ตอนที่ฉันโดนโซกุลนะคะล้อมโจมตีพวกเขาก็ช่วยฉันเอาไว้น่ารัก
게다가 신의 눈 없이도 원소의 힘을 쓸 수 있고
อีกทั้งพวกเขายังสามารถใช้พลังงานธาตุโดยไม่จำเป็นต้องใช้วิชั่นอีกด้วยนะ
엄청 강하 다고 요.
แข็งแกร่งมากๆเลยล่ะให้พวกเขาเข้าร่วมกับกองทัพต่อต้านเถอะนะ
저항군에 들어오 게 합시다.
너도 들었겠지만 현재 저항군의 목표는
เธอก็คงเคยได้ยินมาบ้างแล้วเป้าหมายของกองทัพต่อต้านในตอนนี้
막부군을 무너 뜨리고 안수 령을 뒤 집는 거야.
ก็คือการปราบปรามกองทัพ แห่งโชกุนแล้วก็ล้มเลิกคำสั่งล่าวิชั่น
결코 쉬운 일이 아니니 전 장에 뛰 어든 모 두가 목 숨을 잃을 수도 있어.
ซึ่งนี่มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ แต่ละคนที่ก้าวเข้ามาสู่สนามรบต่างก็มีความเป็นไปได้ที่จะต้องเสียสละชีวิต
네가 들어오려는 이유를 말해봐. 저항군 은 전 투 의지가 없는 사람을 들일 수 없 고
ลองพูดเหตุผลที่เธออยากจะเข้าร่วมรบหน่อยสิกองทัพต่อต้านจะไม่ยอม
개인적으 로도 네가 잘 생각해봤 으면 좋겠 어.
รับคนที่ไม่มีเจตจำนงในการต่อสู้เข้ามาร่วมกองทัพหรอกนะ ตัวฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเธอจะไตร่ตรองซะให้ดีเกี่ยวกับการล่าวิชั่นอันที่ร้อย
100번째 신의 눈에 수환 의 식 말하는 거야?
เธอหมายถึงพิธีล่าวิชั่นอันที่ร้อยน่ะหรอ
이나 즈마 성에서 일어나긴 했지만 우리도 들은 적이 있지.
ถึงแม้ว่าจะเกิดเรื่องขึ้นในเมืองอินาซึมะ แต่พวกเราก็พอได้ยินบ้างอะนะ
의식에서 소동이 일어났다 던데
ว่ากันว่าเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นระหว่างการทำพิธีน่าแปลกจัง
정말 이상해. 그 라이 덴 쇼군이 직접 나섰 는데
ขณะที่โซกุนไรเดนคนนั้นออกโรงด้วยตัวเองแท้ๆทำไมจู่ๆถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะหรือว่ามีข้อมูลอะไรหรออ๋อฉันเป็นคนทำเองล่ะค่ะ
왜? 근데 갑자기 그건 왜? 무슨 정보라도 있 는 거야? 뭐?
เฮ้อ
게다가 우린 라이덴 쇼군이랑 한바 탕하고 100번 째 신 의 눈을 가 진 사람까지 빼 돌렸다 고.
และพวกเราก็ยังไป มีเรื่องกับโชกุนไรเดนอีกด้วย ด้วยการนำตัวผู้ครอบครองวิชาอันที่ร้อยหนีมา
지금은 막부군한테 수배 당하고 있어 서
ตอนนี้พวกเราเองก็ต้องถูกกองทัพแห่งโชกุนไล่ล่าอยู่
여 기 까지 온 거야.
นั่นก็คือเหตุผลที่เรามาที่นี่ยังไงล่ะ
그러고 보니 최 근 작 전 중에
แต่ว่าไปแล้วในการต่อสู้ช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าได้รับคำสั่งปราบปรามจาก
막부 무 사한테서 지명 수 배령을 발 견했었어.
ซามูไรของนี้ด้วยนะ
금발의 여행자와 날아다니는 신비 로운 폐
นักเดินทางผมทองกับสัตว์เลี้ยงลึกลับที่บินได้
씨 너희였다 고?
ที่แท้ก็เป็นพวกเธอเองอย่างนั้นหรอ
내가 왜 날아다니는 신비로운 펫이 야?
ใครคือสัตว์เลี้ยงลึกลับที่บินได้กันหา
미안, 실례했 군.
โอเบียนะเสียมารยาทซะแล้ว
두 사람의 상 황은 알 겠어.저 항군을 대 표해 정 식으로 환 영하지.
ตอนนี้ฉันพอจะเข้าใจสถานการณ์ของทั้งสองคนแล้วล่ะในฐานะที่ฉันเป็นตัวแทนของกองทัพต่อต้านดีๆที่ต้อนรับพวกเธอทั้งสองเข้าร่วมอย่างเป็นทางการนะ
상고노미아님은 지 금 저항 군 군 영에 안 계 셔.
ตอนนี้ท่านเซนโกโนมุยะไม่ได้อยู่ในค่ายของการต่อต้าน
어디 계시는지 도 모르고. 근데
พวกเราก็ไม่รู้ว่าเธอไปที่ไหนเหมือนกัน
떠나 기 전 에 평 소대로 하 면 된다고 당 부하셨 어.
แต่ว่าท่านเซนโกโนมิยะทิ้งคำสั่งเอาไว้ก่อนเดินทาง ว่าให้พวกเราดูแลทุกอย่างตามปกติ
우선 테페이랑 같이 주변을 둘러본 다음 전선 작전에 투입시키려고 하는데 괜찮지?
ฉันอยากให้แทปปี้พาเธอไปดูสภาพแวดล้อม ของ อะไรนะ กองทัพต่อต้านให้คุ้นเคยก่อนจากนั้นก็ค่อยมอบหมายให้เธอช่วยต่อสู้อยู่แนวหน้าได้ไหมก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ
저도 괜찮습니다.
ทางฉันก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน
내가 한때는 보급부대였어 서 이런 일 쯤 식 은 죽 먹기라고.
ก่อนหน้านี้ฉันอยู่ที่ฝ่ายกลาง ฝ่ายกองกลางนะสำหรับฉันแล้วเรื่องแบบนี้ก็ถือว่าสบายมากเลย
우리 저항군의 열정을 느끼게 해줄 게.
จะต้องให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นของกองทัพต่อต้านให้ได้ แล้วทำไมมันฟ้าผ่าตลอดเลยล่ะเนี่ย
우선 부상병 군영부터 가 보자.
อันดับแรกพวกเราก็ไปดูที่
거기 내 친구들이 있 어.
ทหารที่ได้รับบาดเจ็บก่อนถ้ามี เพื่อนของฉันบางคนยังนอนอยู่ที่นั่นอยู่เลยโอ๊ยไฟฟ้าผ่าเรา เอ้า คุย quest อยู่หมาป่าเฉยเลย
새로운 멤버가 들어오 면 꼭 소개해주 겠다고 약 속했거든.
ครั้งที่แล้วฉันรับประกันว่า
이제부 턴 함께 싸우게 될 전우 니까.
หากมีสมาชิกใหม่แล้วก็ฉันจะพาไปกับพวกเขา ไปพบกับพวกเขาตอนนี้พวกเราทุกคนก็น่าจะเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่เคียงข้างบ่าเคียงไหล่กัน